สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 18 มีนาคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอัญชันทรงพุทธระยะนี้เกิดคดีเด็กชายวัย1 ขวบ ถูกพี่เลี้ยงทารุณกรรมจนเสียชีวิต และเมื่อ2 วันก่อนในกรุงไทเปก็เกิดคดีที่ต้องสงสัยทารุณกรรมเด็ก2 คดีด้วยกัน โดยทั้งสองคนเป็นเด็กไร้สัญชาติ คนหนึ่งเสียชีวิต อีกคนอาการโคม่า มีรอยฟกช้ำตามลำตัวด้วย อีกทั้งคาดว่าทั้งสองคนติดเชื้อโนโรไวรัส
เมื่อเร็วๆนี้เกิดคดีเด็กชายวัย1 ขวบที่ถูกพี่เลี้ยงทารุณกรรมจนเสียชีวิต ล่าสุดมีคดีเกี่ยวกับเด็กอีก2คดีในไทเป คนแรกเป็นเด็กชายอายุ6 เดือนซึ่งแม่เป็นชาวต่างชาติ เสียชีวิตหลังจากศูนย์เลี้ยงเด็กส่งตัวไปโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาฉุกเฉิน อีกรายเป็นเด็กหญิงวัย1 ขวบ 2 เดือนในเถาหยวน แม่เป็นแรงงานหลบหนีชาว Indonesia ไปไทเปเพื่อขอความช่วยเหลือจากสถานสงเคราะห์และถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง และคาดว่าทั้งสองคนติดเชื้อโนโรไวรัสด้วย
3月15号，台北市政府社会局接获2起无国籍宝宝疑似感染诺罗病毒，一起已经死亡，而另外一起目前仍在住院当中，司法的相验还未进行，问题的真相尚待厘清。
จากการสอบสวนแม่ของเด็กชายที่เสียชีวิตเป็นชาวเอสวาตินี เข้ามาชี้แจงหลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นระบุว่าเด็กไม่ได้ถูกทารุณกรรม เด็กหญิงอีกรายจากเถาหยวน แม่เป็นแรงงานหลบหนีชาว Indonesia สงสัยติดเชื้อโนโรไวรัสและหมดสติไป ขณะนี้อาการดีขึ้น แต่ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะสืบสวนต่อไป สำนักงานสังคมสงเคราะห์กรุงไทเประบุว่าผลการสอบสวนทั้งสองคดียังไม่มีการเปิดเผย ดังนั้นจึงยังไม่สรุปว่าคดีนี้เป็นคดีทารุณกรรมเด็ก อย่างไรก็ตามหลังจากมีข่าวนี้ออกมา มีสสหลายคนเสนอให้แก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษคดีทารุณกรรมเด็ก
คุณผู้ชมคะวันนี้มีมวลอากาศหนาวจากจีนแผ่นดินใหญ่เคลื่อนลงมาปกคลุม ส่งผลให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวันอากาศหนาวเย็นลง คาดอิทธิพลของมวลอากาศหนาวระลอกนี้จะส่งผลต่อสภาพอากาศของไต้หวันชัดเจนที่สุดในช่วงเช้าตรู่ของวันพุธและวันพฤหัสบดี พื้นที่โล่งกว้างทางภาคเหนืออุณหภูมิลดลงอาจจะถึง 10 องศาเซลเซียส เช้าวันนี้ในไทเปยังมีแสงแดดให้เห็นแต่อากาศเริ่มเย็นลง อิทธิพลจากแนวปะทะอากาศและมวลอากาศหนาวจากจีนเคลื่อนลงมาปกคลุม ส่งผลให้ทุกพื้นที่ทั่วไต้หวันอุณหภูมิลดต่ำลง วันอังคารปริมาณไอน้ำลดลง แต่มีลมหนาวเคลื่อนลงมาปกคลุม อากาศจะหนาวเย็นลงอีก วันพุธและวันพฤหัสบดีเป็นช่วงที่หนาวที่สุด มวลอากาศหนาวระลอกนี้ยังหอบเอาฝุ่นละอองมาด้วย ส่งผลให้ภาคกลางและภาคใต้โดยเฉพาะเมืองหยุนหลิน เจียอี้ ไถหนาน เกาสงและผิงตง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านใต้ของทิศทางลม มักมีการสะสมของฝุ่นละออง สัญญาณเตือนคุณภาพอากาศแตะระดับสีส้ม และทัศนวิสัยไม่ดี เดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปีเป็นช่วงที่ประเทศไทยเผชิญกับปัญหามลพิษทางอากาศรุนแรงที่สุด โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาวัดค่า AQI ทะลุ 200 ถือเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพ จึงขอเตือนผู้ที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ระยะนี้ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
ทั้งเมืองมีฝุ่น PM 2.5 หนาปกคลุม จนมองเห็นวิวไม่ชัดเจน เชียงใหม่เมืองใหญ่อันดับ 2 ในภาคเหนือของประเทศไทย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อวันที่ 15 มีนาคม เมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นมลพิษ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ก็สวมหน้ากากออกมาพบปะกับสาธารณชน ช่วงครึ่งปีแรกหลายเมืองในประเทศไทยมักเผชิญกับปัญหาฝุ่นมลพิษรุนแรง โดยเฉพาะภาคเหนือ เพราะได้รับผลกระทบจากไฟป่าและการเผารวงข้าวของเกษตรกร เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีคุณภาพอากาศ AQI ที่เชียงใหม่เกิน 200 แล้ว ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมาก สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าปัจจุบันมีคนไทยจำนวนมากขึ้น ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด หลอดลมอักเสบและอื่นๆ อันเนื่องมาจากมลพิษทางอากาศ เมื่อต้นเดือนมีนาคมมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาประมาณ 1.6 ล้านคน เพิ่มขึ้น 300,000 คนจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
ถ้าไม่ใส่แมสอย่างเงี้ยบางวันที่หนูไม่ได้ใส่แมสก็จะโดนควันแล้วบางทีกลับบ้านไปเงี้ยมีผดขึ้นที่แขนอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบหายใจไม่ออกหรือแบบคันจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่ารัฐสภาจะผ่านร่างกฎหมายอากาศสะอาดเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการบัญญัติกฎหมายเพียงอย่างเดียวไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมการเผาฟางข้าวโดยตรง และยากที่จะป้องกันการเผาป่าของประเทศเพื่อนบ้าน
คุณผู้ชมคะเขื่อนสือเหมินที่นครเถาหยวนระยะนี้น้ำแห้งขอดลงเหลือต่ำกว่า 40% ของความจุอ่างเก็บน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำเปิดเผยว่าหลังจากนาข้าวในนครเถาหยวนและเมืองซินจูปักดำกล้าข้าวแล้วเสร็จลงในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้แล้วการใช้น้ำจากเขื่อนสือเหมินจะลดลงคาดว่าระดับน้ำก็จะลดลงอีกไม่มาก เจ้าหน้าที่เขื่อนสือเหมินกำลังเร่งทำฝนเทียมเพื่อรอรับแนวปะทะอากาศที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามาอย่างไรก็ตามปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ไหลออกระดับน้ำจึงลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 17 มีนาคมปริมาณน้ำเหลือเพียง 37.92% ต่ำกว่า 40% สถานการณ์น้ำเข้าสู่ภาวะตึงตัวแล้วหรือไม่สำนักงานทรัพยากรน้ำเผยว่าหลังการปักดำกล้าข้าวแล้วเสร็จลงในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้คาดว่าระดับน้ำจะลดลงอีกไม่มาก สำหรับเขื่อนเป่าซานและเขื่อนเป่าเอ้อซึ่งจ่ายน้ำให้แก่อุทยานวิทยาศาสตร์ชินจูเหลือน้ำประมาณ 40% แต่ยังจ่ายน้ำให้เมืองชินจูตามปกติอุทยานวิทยาศาสตร์ชินจูก็เริ่มมาตรการประหยัดน้ำ 5-6% แล้ว คุณผู้ชมคะประเพณีแห่เจ้าแม่มาจูแห่งหมู่บ้านปายซาถุนเมืองเหมียวลี่ประจำปีนี้เปิดฉากขึ้นแล้วนะคะเมื่อเวลาประมาณ 0 นาฬิกาของวันนี้ ปีนี้มีผู้ศรัทธาสมัครเข้าร่วมขบวนแห่เกือบ 180,000 คน มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะขบวนแห่ใช้วิธีเดินเท้าเป็นระยะทางร่วม 400 กิโลเมตรเป็นเวลา 9 วัน 8 คืนเช้าวันนี้เคลื่อนผ่านทางหลวงสายไทอีมีผู้คนจำนวนมากไปรอให้การต้อนรับ
ท่ามกลางกลุ่มผู้ศรัทธาเจ้าแม่มาจู่ขึ้นเกี้ยวแล้วเคลื่อนออกจากศาลเจ้า ประเพณีแห่เจ้าแม่มาจู่แห่งหมู่บ้านไปซาถุน เมืองเหมียวลี่ ปีนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมเกือบ 180,000 คน สูงสุดเป็นประวัติการณ์และยังมีผู้ศรัทธาที่ไม่ได้สมัคร คาดว่าจะมีผู้คนกว่า 200,000 คนเข้าร่วมพิธี
今年往北港进香，初29个就突破18万人。
ผู้ศรัทธาร่วมแห่เจ้าแม่ไปตามถนน โดยมีชาวบ้านละแวกนั้นออกมารอต้อนรับ แจกอาหารและน้ำตลอดเส้นทาง ด้านนักการเมืองทั้งค่ายสีน้ำเงินเขียวและขาว มาร่วมจุดธูปอธิษฐานขอให้บ้านเมืองสงบสุข
恭祝咱天上圣母妈祖婆此行前往北港进香，一切平平安安、顺顺利利。
ขบวนแห่มีระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตร ทุกปีจะไม่มีการกำหนดเส้นทางที่แน่นอน ขบวนแห่จะขึ้นอยู่กับลิขิตของเจ้าแม่ การเดินทาง 9 วัน 8 คืนในปีนี้ คาดว่าจะใช้เวลาขาไปลงใต้ 6 วัน ถึงจุดหมายปลายทางที่ศาลเจ้าเฉาเทียนกงเป๋ยกังในวันที่ 23 มีนาคม และเดินทางกลับในบ่ายวันที่ 26 มีนาคม
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ